กูเป็นตัวร้ายมึงเห็นไหม สวัสดี ตานี้มีหมอจ้าตานี้มีหมอ มีหมอ มีหมอมีนายอำเภอ
ไม่เชื่อ
มีหมอรอหมอด้วย
ไม่เชื่อไม่มีหมูไม่
มีแป๊บนึง
แต่ไม่ใช่หมอ
มีหมอมีนายอำเภอมีโจ๊กเกอร์มี sniper มีนักวางเพลิง
ไม่มีหมู
บักได้เป็นนักวางเพลิงอย่ามาใกล้เรานะจ๊ะ
ขอวางเพลิงหน่อย
ไม่เอาอย่ามายุ่งกับเรานะ ห้ามวางเพลิงเราเราเป็นคนดี
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
เราทำภารกิจอยู่นะ สีชมพูคุณเป็นคนฆ่าใช่ไหมฆ่าสีดำใช่ไหม ทุกคนโหวตสีฟ้ามิ้น
ฉันอยู่กับสีแดงสีแดงไม่ใช่
ตานี้มีโจ๊กเกอร์นะ
ฉันอยู่กับสีแดงสีแดงไม่ใช่
เราอยู่กับสีส้ม
อยู่กับสีขาวแต่เห็นอยู่แมปเลย
อะไร เอาเด้งเหรอ โอเค
อะไรครับคุณสีดำคุณจะมาบอกว่าผมฆ่าต่อหน้าต่อตาได้ยังไงครับผมเป็นคนดีนะครับผมไม่ใช่นะครับ
กูอยู่กับมึง
ตานี้ก็มีหมอ ก็ไม่รอหมอนะไม่รอหมอเองอ่ะ
ทำ
ใช่ โอ้ได้แล้ว
มึงหาหน่อยดีหน้าจอให้เป็นสีเหลืองๆเหมือนกูบ้างไหม
ใครมาบอก
สับปะรด
หรือว่าโทรศัพท์กูจะพังวะเนี่ย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
อะไรนะ ไม่ใช่หน้าจอกูมันออก
ขยี้
หน้าจอมันออกเหลืองๆอ่ะ เหรอ สวัสดีจ้าอยู่ด้วยได้ไหมจ้าเป็นฆาตกรหรือเปล่านะไปด้วยได้ไหม ขอตามด้วยได้ไหม โอ้ยสีนี้โผล่มาเจงเห็ดเลย สวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์
อ้าวเฮ้ย
เห็นสีอะไรก็ไม่รู้กำลังจะช่วยศพ น่าจะเป็น ราชินี
เอา
ที่กากนะ
ฟ้ามิ้นเอาฟ้ามิ้นออกก่อน
มีราชินีบอมบอมบอมบิมบอมบัม
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้ว
ละลายละลาย
พอใจมันหายละลายละลายละลายไปกับเธอ ไปไปสยามสยาม
คืนหลังเหรอ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ฉันอยู่ส่วน
ฟ้ามินตายแล้ว
ไก่มาย่างไก่อยู่ดีๆมันก็ตายเมื่อกี้ฉันกลัวว่ามันจะฆ่าฉันกลายเป็นว่ามันตาย sniper มันยิง ใครอยากพูดบ้าง
เอาม่วงออกเลยเดาร
อบนี้มันมีจ็อกเกอร์หัวดี
เอาม่วงออกเลยเดา
โหวตเราเลยเราไม่อยากเล่น
เพราะเขาไม่อยากให้เธอไปไงเธอเล่นต่อไปนะสู้ๆนะ
รักแท้มันคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรัก
อ้าอย่าฆ่าฉันนะ อ้าอย่าฆ่าฉันนะ อย่าฆ่าฉันนะ
ง่ายๆอีก
ทุกคนเอาม่วงออกนั่นแหละ
เย้เย้ได้ออกแล้ว
รอบที่แล้วมันหมด
กูอยู่เกือบคนสุดท้ายเลย
สีม่วงเป็นก็เลยจะโหวตมันออกนะ
ถ้าไม่เอาสีม่วงก็สีเขียว ถ้าไม่เอาสีม่วงก็สีเขียว
สีม่วงคือ
เราสุ่มเดาเราสุ่มเดาเอาม่วงเอาเขียวออกเลย
แจกโจ๊ก แจกโจ๊ก
ไปขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ว้าว ว้าว
พอใจมันหายละลายละลายละลายไปกับเธอ
ไม่อยากเล่น
ไปไปสยามสยาม
อีควาย นี่ตามนี้ใช่ไหม ตามนี้ใช่ไหม